ครับสวัสดีครับ ผมชลายุทธ มันลำ อุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตครับ
อืมครับคาดว่านักท่องเที่ยวในปีนี้ครับอยู่ประมาณที่เท่าไหร่ได้ครับ
คือตามย่อที่ผมไปประชุมกับการท่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทางผู้อำนวยการการท่าบอกว่าขณะนี้เนี่ยผู้โดยสารที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตนะ อาทิตย์ที่แล้วคือต้นต้นมกราเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ล้านกว่าๆแล้ว
อืม
ซึ่งคาดว่าน่าจะจบที่ สิบสอง ล้านได้
อืมสิบสองล้านใช่ไหมครับ
ครับ
ในช่วงปีใหม่เนี่ยนะครับ
ใช่ครับ จะไม่พูดถึงว่าช่วงสิ้นปี
อ๋อ
ถึงสิ้นปี ถึงสิ้นธันวาเนี่ย สามสิบเอ็ด ธันวา
อืม
ซึ่งหลังวันที่ ยี่สิบ ตอนนี้เป็นต้นไปนะ วันนี้ วันนี้ก็คริสต์มาสอีฟนะก็ต่อไปมันก็จะเข้ามาทยอยเข้ามาเรื่อยๆ
ครับ
หลังคริสต์มาสนี้จะทะลัก เพราะว่าลองเช็คตั๋วเครื่องบินจากกรุงเทพมาภูเก็ตตอนนี้เนี่ยไม่มีที่ว่างเลย
อืม อืม
ทุกสายการบิน
ครับเอ่อภาพรวมการท่องเที่ยวครับในตอนนี้มีปัญหาอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ก็ปัญหามีมันมีมาตลอดนะฮะ แต่ว่าอย่าง อย่างที่เขาพูดกันเรื่องการชุมนุมทางการเมืองอย่างเงี้ย
อืมครับ
จริงๆมันก็ไม่ได้มีผลกับจังหวัดภูเก็ตโดยตรงนะครับ แต่มีมันมีผลกับประเทศไทย
อืม
นะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวที่ไม่เคยเดินทางมาประเทศไทย ก็ไม่ทราบว่าภูเก็ตเนี่ยมันห่างจากกรุงเทพแค่ไหน
อืม
เขาก็เลยตัดสินใจไม่มาประเทศไทย ไม่ใช่ไม่มาภูเก็ต
อืม
แต่นักท่องเที่ยวที่ทราบหรือเป็น charter flight ที่บินมาลงตรงภูเก็ต ไม่มีการ cancel ซึ่งผอ.การท่าก็เลยบอกว่ามีแต่เพิ่มด้วยซ้ำไป
อ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลดนะฮะ จะเป็นเพิ่มด้วยซ้ำไป เพราะขณะนี้สล็อตเนี่ยเขายังให้ยังมีว่างอยู่แต่ให้ไม่ได้ เพราะกลัวจะมีปัญหาเรื่องทั้งตม.ทั้งอะไรพวกนี้ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เราไม่พอที่จะรองรับ เอ่อ นักท่องเที่ยวมากขนาดนี้ครับ
อืมครับก็มีเรื่องชุมนุมอย่างเดียวเหรอครับที่เป็นปัญหา
โอ้ปัญหารายละเอียดโบราณโบราณมีเยอะฮะ เรื่อง เรื่องแท็กซี่ เรื่องการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวของ ของแถวหาดแถวอะไรพวกนี้มี มี มีอยู่ครับ มีอยู่บ้าง แต่ว่าไอ้อันนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรัง
อืม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้า
อืมครับสำหรับโรงแรมที่พักเนี่ยครับคาดว่าพอหรือเปล่าครับหรือว่า
ตอนนี้อย่างนี้เรียนอย่างนี้ครับ ณ วันนี้ เอ่อ ภูเก็ตปีนี้นะครับ โรงแรมส่วนใหญ่ไม่เต็ม
อืม
นะครับแต่ว่าปริมาณนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว
นี่ อ๋อ
แต่ว่ามันก็มันมีสอง สอง สองสาเหตุนะครับ ที่วิเคราะห์กันเมื่อกี้ผมประชุมอบจ.มาก็พูดในที่ประชุมอบจ.ให้ท่านนายกฟังว่ามีสองสาเหตุคือหนึ่งนักท่องเที่ยวลงเครื่องบินที่ภูเก็ตแล้วไปเขาหลัก
อ๋อครับ
นะครับ เรื่องที่สองก็คือ การพักในสถานที่ที่ไม่ใช่โรงแรมตามถูกต้องตามกฎหมาย เช่นพักตามอพาร์ตเมนต์
อืม
ตามคอนโด ตามบ้านเช่า ซึ่งเหล่านี้ก็มีจำนวนอยู่ไม่น้อย นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ นำตัวเลขเหล่านี้เนี่ย มาเพิ่มหรือมาวิเคราะห์เพิ่มเติมได้ มันก็เลยเกิดปัญหาว่า ขณะนี้ สถานที่พักที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยมันมีอยู่ เยอะ นะครับ แล้วก็ยังผุดกันมาเรื่อยๆ
อืม
คอนโดที่ขึ้นในในวันนี้พอขายไม่ได้เนี่ยเขาก็แปลงมาเป็น โรงแรม ซึ่งไม่ได้ ขออนุญาตตั้งแต่เริ่มสร้างมานะครับ เปลี่ยนการใช้หรืออาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้
ครับ
เพราะมันก็เกิดปัญหาตัวนี้ว่าไม่มีใบอนุญาตโรงแรม เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เพิ่มที่โรงแรมทั่วๆไปหายไปเนี่ยก็อาจจะเกิดจากได้สองสาเหตุที่ว่านะครับ อาจจะไปที่เขาหลักหรือว่ามาภูเก็ตนั่นแหละ แต่ ไม่ได้พักตามโรงแรมที่เราสามารถตรวจสอบได้
อืมครับ ในปีที่ผ่านๆมาเนี่ยครับส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดกับนักท่องเที่ยวเนี่ยครับ มันมีบ้างไหมครับ เป็นปัญหาในกรณีไหนบ้างครับส่วนมาก อย่างเช่นปีนี้นี่ก็คือเรื่องแท็กซี่ป้ายดำก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เขาให้ความสนใจกันนะปีที่ผ่านๆมาเนี่ยครับเรา มีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราแก้ได้บ้างไหมครับ
คือ ผมไม่มีหน้าที่แก้ปัญหา
อืมครับ
เพราะว่าสมาคมไม่ได้มีหน้าที่ไม่มีอำนาจไม่มีอะไรเลย
อืม
เรามีหน้าที่ voice อย่างเดียวนะครับ เสนอปัญหาให้ผู้รับผิดชอบจัดการ
อืมครับ
นะครับ แล้วติดตาม นะครับ แล้วก็พยายามเสนอวิธีแก้ปัญหาให้เขา
อืม
คือทำตามขั้นตอนทุกอย่าง แต่เราไม่ไม่มีสิทธิ์อะไรที่จะไปบังคับเขาหรือทำอะไรเขาเลย เราก็ร้องเรียนตามลำดับขั้นตอนที่ที่ควรจะเป็นนะครับก็ทำมาตลอด ซึ่งณยุคนี้สมัยนี้ท่านรองผู้ราชการจังหวัดท่านจำเริญเนี่ย เรื่องแท็กซี่ป้ายดำเนี่ย ก็ประกาศเมื่อต้นปีแล้วว่าให้แท็กซี่ป้ายดำทั้งหมดเนี่ยเข้ามาใน รูปแบบ แท็กซี่ป้ายเขียวนะครับ
อืมครับ
ก็รู้สึกเข้ามาประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้ามา ส่วนอีกพวกหนึ่งก็ก็ยังนิ่งเฉยอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นการเอารัดเอาเปรียบตรงนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวไม่เข้าใจไงครับว่า ป้ายเขียวคือแท็กซี่
อืม
ป้ายเหลืองคือแท็กซี่
ครับ
ป้ายขาวคืออะไร นักท่องเที่ยวไม่ทราบ เพราะเราไปต่างประเทศเราก็ต้องไปถามเขา ไอ้คนที่ไม่ทราบก็คือไม่ทราบ เพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวที่ขับรถแท็กซี่ป้ายดำเนี่ย เราไม่ทราบเลยว่าแท็กซี่ป้ายดำเหล่านั้นน่ะคือใคร
อืม
รถเช่า รถซื้อ รถเปลี่ยนทะเบียน
อืม
รถขโมย นะครับ เราไม่รู้อะไรเลย เพราะฉะนั้นการประกอบอาชญากรรมของเขาเนี่ยสามารถทำได้โดยสะดวก ซึ่งจริงๆก็ตอนนี้ก็ต้องเห็นทางรองจำเริญบอกว่าจะเอาจริงเอาจัง
อืมครับ
ปราบกันแบบ ให้มัน ขุดรากถอน โคลนสักทีเพราะไม่งั้นถ้าไม่ขุดรากถอนโคลนแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเรื้อรังกันไปเรื่อยๆ ก็แล้วมีปัญหาอีกอันก็คือพวกตุ๊กๆนะครับตุ๊กๆตามชายหาดที่จอดตามชายหาดพวกนี้เนี่ยที่มีปัญหาใหญ่ก็คือ
อืม
นักท่องเที่ยวเวลาซื้อทัวร์ เช่นทัวร์ช้างนะครับทัวร์เดินป่าหรือว่าไป city tour อะไรพวกนี้ แล้วไปซื้อทัวร์ตามตามเคาน์เตอร์ทัวร์ตามบริษัทนำเที่ยวพอตอนเย็นเช้าเช้าเขาจะมารับเนี่ย พวกนี้ก็จะขัดขวางไม่ให้รับ
เนื่องจาก
เนื่องจากว่าต้องใช้บริการของเขาเป็นแขกโรงแรมเขาเขาจอดหน้าโรงแรมซึ่ง
อ๋อ
มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องแขกไม่เข้าใจแล้วไล่แขกลงจากรถตู้รถตู้ก็เป็นรถนอกเข้ามาซึ่งมีปัญหาอย่างเงี้ยเรื้อรังแต่ว่าก็
อืม
ทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวได้รับทราบเรื่องนี้ แล้วที่ ดี เอส ไอ ก็มาตั้งศูนย์ปฏิบัติการที่นี่นะครับเราก็สนับสนุนการทำงานอย่างนี้อย่างเต็มที่
อืมครับ
แต่ที่พอดีอธิบดี ดี เอส ไอ อาจจะเรียกคำว่าเป็นมาเฟียไป แต่จริงก็คือผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น เรามาเฟียความหมายมันกว้างเกินไปแต่ผู้มีอิทธิพลท้องประจำท้องถิ่นประจำหน้าโรงแรมเนี่ยมันมีกันจริง
อืม
นะครับแต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับไม่ใช่ส่วนใหญ่ทั้งหมดเดี๋ยวพอถือถึงคิวฉันพอดีฉันก็ไม่ยอมให้เธอไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็เกิดปัญหาสิ่งเหล่านี้ซึ่งนักท่องเที่ยวมันก็มีผลเสียตรงโดยตรงกับนักท่องเที่ยวเพราะนักท่องเที่ยวไม่เข้าใจว่าเขาซื้อทัวร์บริษัทเนี้ย
อืม
บริษัทเนี้ยเป็นคนขายให้เขาอันดามันทัวร์มาขายทัวร์ให้เขาเขาเห็นซื้อมาพอมารับรถตู้อันดามันทัวร์ก็มารับแต่ปรากฏว่าพอออกหน้าโรงแรมมีพวกนั้นบอกไม่ให้ออก
อ่า
ห้ามออกต้องใช้บริการของเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
ไล่แขกลงมาซึ่งแขกเสียค่า ต้องเสียค่า บริการ
ตัว
ขนส่งใหม่เงี้ยซึ่งจริงตอนนั้นมันรวมอยู่แล้วในในหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งปัญหาอะไรเงี้ยมัน
อ่าครับ
มันเป็นปัญหาเรื้อรัง แต่
อืม
ผมก็ได้ข่าวมาว่า ดี เอส ไอ ได้ไปเหมือนล่อซื้อ นะครับแล้วก็ดำเนินการ หลายอย่างหลายคดีแล้วอย่างที่เซ็นทรัลก็ก็ทำอยู่นะครับ ก็ ผมว่า มันต้องใช้เวลาผมว่าทุกคนถ้าจริงใจแก้ปัญหาแล้วเนี่ยแล้วทุกคนร่วมมือกันจริงจังนะครับ
อืม
ผมว่ามันแก้ได้แต่มันคงไม่ใช่ใช่เวลาภายใน ช่วงเวลาสั้น
อืม ก็คือว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่นานหรือยังครับ
บ่อยไม่ใช่อ่านบ่อยฮะ
อ๋อบ่อยเลยเหรอครับ
บ่อยครับเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วก็เกิด
อ๋อ อืม
อาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมครับมีการล้อมโรงแรม ที่หาดในทอน
อืม
ไอโรงแรม อะไรนะครับ โรงแรมที่เปิดใหม่อะชื่ออะไรนะโรงแรมผมจำชื่อไม่ได้ละ
อืม
นั่นก็มีการล้อมกันก็คือจะแท็กซี่ก็ต้องวิ่งอะไรเงี้ยแล้วเราบอกว่าต้องมาจอดในโรงแรมต้องมาอะไรเงี้ยแต่นี้เจ้าของโรงแรมเขาเขาไม่รับเงื่อนไขเลย
อืมครับ
เพราะเขารู้ว่า พวกนี้มาแล้วเนี่ยมันจะเกิด ผูกขาดแล้วก็ทำ คือเขาไม่ได้ทำตัวในในไม่ไม่มีการเจรจาไงไม่มีการตั้งโต๊ะเจรจาก็คือใครก็ไม่รู้
ครับ
คือถ้าเป็นบริษัท เข้าไปคุยว่าขอจอดได้ไหมขอเป็นแท็กซี่อย่างเงี้ยมันเจ้าของคงเจรจาด้วย แต่นี่มันเป็นกลุ่ม แล้วก็ใช้ วิธีพวกมากลากไปแล้วก็ปิดหน้าโรงแรม
อืมฮึ
ซึ่งมันมันมันดูไม่ดีครับ มันดูไม่ดีเลย มันดูก็เหมือนกับว่าเป็นการขู่เขา
อ่า
ก็ก็ตำรวจก็ได้ไประดมพลไปจัดการ
ครับ
เขาก็ออกมาแล้ว แต่ว่าก็ผมว่ามันยังยังไม่ได้แก้ปัญหาอย่างถาวร เพียงแต่ว่าเขาถอนออกมาว่าเห็นตำรวจเยอะมาก
อืม อืม
ก็เลยเขาถอนออกมา แต่ว่ามันยังไม่ได้มีการแก้ปัญหาอย่างชัดเจน กลัวว่าจะอนาคตจะมีผลสำหรับแขก
อ๋อ ครับครับ